ตอนนี้เรามาประเด็นที่แบบฮือฮา
ค่ะ
คือฮาเลย
มากว่า
ค่ะ
มาดามเดียเนี่ยลงเขาเรียกว่า
สมัครแคนดิเดต
ชิงตำแหน่ง
ค่ะ
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ครับผม
ทำไมถึงตัดสินใจลงตำแหน่งนี้ครับ
ก็ เดียว่าเดียเข้ามาทำงานการเมืองเราก็มีความฝันเราอยากเห็นการเมืองในอุดมคติของเราแบบหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ครับ
ครับผม
ซึ่งในระหว่างที่พรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ก็คืออดีตหัวหน้าพรรคลาออก
ครับ
เดียก็รอดูว่าเอ๊ะจะมีแคนดิเดตท่านไหนที่จะนำเสนอแนวทางการฟื้นฟูพรรคหรือว่าการพูดถึงของอุดมการณ์ทางการเมืองที่เขาอยากทำเนี่ยเหมือนกับที่เราคิดบ้างไหมแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เดียก็รอดูมาตลอดเกือบ7
ครับ
เดือนน่ะ
ครับ
เราก็อาจจะไม่ได้เห็นว่าแคนดิเดตท่านไหนที่พูดเหมือนในสิ่งที่เราฝันในสิ่งที่เราคิด
ครับ
พอมันเป็นแบบนั้นเดียก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามันไม่มีแล้วเรามีความฝันอีกแบบงั้นเรา ก็ลงมือทำดีกว่าไหมใช่ใช่
ลงเองเลยลงเองซะเลย
ถ้าไม่มีใครทำเราทำเองก็ได้อย่างนี้ประมาณนี้
ใช่ ใช่
หรือว่า
ประมาณนี้
มันก็ประมาณนั้นใช่ใช่เพราะมันไม่ตรงกันกับสิ่งที่เราเชื่อเดียก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของเราในการที่เราก็งั้นเราก็ลงมือทำด้วยตัวเองมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เดียตัดสินใจว่า
ไม่ตรงกับเรา
ก็ถ้าอย่างนั้นเดียก็ ลงสมัครแล้วก็เชื่อว่าจริงๆในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็คุยกับสมาชิกหลายๆคน
อือฮึ
มันก็มีหลายคนที่เขาก็เห็นไม่ได้ต่างกันอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนก็กำลังรอว่าแล้วจะมีใครบ้างไหมที่จะนำเสนอแนวทางแบบนี้เดียก็เลยถึงได้พูดตั้งแต่วันแรกว่าเดียขอลงสมัครเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแต่แน่นอนเดียก็ไม่รู้ว่าไอแนวทางที่เดียคิดแบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วสมาชิกเนี่ยจะมีคนที่เห็น
อืม ครับ อือฮึ
กับเดียเนี่ยเหมือนด้วยกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ
นี่กำลังจะถามเลยว่ามีเสียงสนับสนุนมากน้อยพอจะเฉลี่ยได้ไหมว่าเราจะไปทางไหนอะไรยังไง
เดียคิดว่าอันนี้ส่วนตัวเชื่อว่าคงมีบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมาจากที่เราก็คุยกับสมาชิกท่านอื่นๆก็หลายคนที่ก็เห็นเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
แต่ว่าแต่จะรู้เลยว่าเท่าไหร่ยังไงอันนี้คือเดียตอบไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่ตอนที่เดียตัดสินใจคือเดียไม่ได้ตัดสินใจเพราะว่าเดียไปคุยกับคนนู้นคนนี้มาหมดแล้วเราก็มั่นใจแล้วว่าฉันเนี่ยจะได้คะแนนชนะแน่นอนหรืออะไรแบบนี้เพราะงั้นคือพอบอกว่าจะแบบมีเสียงเท่าไหร่แน่ๆอะไรเงี้ยอันนี้เดียก็พูดตรงๆว่าไม่รู้เพราะว่าเดียไม่ได้คือตอนที่เราตัดสินใจเราไม่ได้ตัดสินใจจากบนสิ่งที่เราแบบเอาพูดง่ายๆเหมือนไปล็อบบี้กับคนมาไปซาวเสียงมาไปเช็คมาคือมันไม่ได้มาด้วยแนวคิดแบบนั้นนะคะ
อือฮึ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับอันนี้เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วบางคนก็มองว่ามันไม่เหมาะสมด้วยไม่ว่าจะเป็นอายุงาน
ค่ะ
ผลงานต่างๆก็เลยยังไม่โดดเด่นอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะครับ
ค่ะ เดียคิดว่าคือสำหรับในพรรคประชาธิปัตย์คือโดยเวลาคนที่ คือคนที่ติดตามประชาธิปัตย์อาจจะมี
ครับ
mindset อันหนึ่งก็คือว่า ประชาธิปัตย์ก็จะมีเรื่องของความอาวุโสอะค่ะ
ถูกต้อง
ความ
ใช่ไหม
เขาเป็นพรรคเก่าแก่
เก่าแก่ความเก่า
ความเก่า
มากเป็นพรรค
แก่
แก่แบบว่า
เก่าแก่มากเป็นพรรคเก่าแก่มาก